ให้กินข้าวโพดอร่อย ผมสั่งอันนี้บ่อย มีข้าวโพดแบบข้าวโพดข้าวเหนียว ตรงนั้นคือโรงเรียนมารดา วันนี้เราจะพาทุกคนมากินส้มตำนะคะ ส้มตำดาริณตำแซ่บ อยากแซ่บโทรเลย นี่มีที่นั่งด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ข้าวโพดที่นี่นะตำข้าวโพดเด็ดมาก แล้วดูข้าวโพด มีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดเหลือง ลาบเป็ดดูดิ เนื้อเป็นชิ้นๆ บอกเลย ตูดไก่ ตูดใหญ่มากๆ ดูดิ ใหญ่ไหม อร่อย หมักดีมาก นี่ ดูตับย่าง ดูเนื้อให้ดูเนื้อข้างใน โอ้โหมีความฉ่ำมากไม่แห้ง กินกับน้ำจิ้ม สูตร
จิ้มไม่อั้นฮะ น้ำจิ้มไม่อั้น
ของที่ร้าน อร่อย